เอาล่ะเอมม่าพี่ฮะทำชุดให้น้องแล้วนะ น่ารักไหมนะเอมม่าเนี่ยน่ารักนะเป็นชุดแมวน่ารัก เออน่ารักไหมคะพี่สาว ขอบคุณนะเอมม่า พี่สาวหนูมีความหนูมีความงงเยอะแยะกับพี่ชาย บอกมาเลยจ้ะเอมม่าพี่รับได้หมดแล้วเลยนะ คือว่าพี่ชายชวนเพื่อนผู้ชายโดยที่ไม่ถามหนูสักคำเลยตอนมา อ๋อแล้วไง ก็คือว่ามันมีเรื่องอะไรแรงกับพี่ชายคือพี่ชายเก็บก้นทั้งคืนเลยค่ะเอาจริงดิฮะ ก็คือว่าพี่ชายพาเพื่อนไปนอนในห้อง แล้วก็นอนด้วยกันได้นะทั้งคืนเลย หน่อยแน่ เฮ้ยยะ เฮ้ย ตายเลย การฝึกการฝึกอย่างเงี้ยใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ฮึบ ฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งหน่อย จะได้ต่อสู้กับปีศาจแต่จะมีปีศาจยังไงให้ฉันโซ่ล่ะคือฝึกๆไปอย่างนั้นแหละเฮ้ยยะ เอซอกนายลืมสมุดอีกแล้วนะมัน จะลืมอะไรหนามันนี่โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมานี่เลยฮะแกตื่นสายทุกทีนะ โอ้ยเงียบไปเลยนะคนง่วงนอนงำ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 วะ เน่แกทำอะไรดีกว่านั้นนะฮะ อ้าวอะไรล่ะคนแค่เขาก็จะนอนกอดเฉยอะ กอดบ้าบออะไรล่ะฮะมันเนี่ยมันยังไม่ทำอะไรแกเลย อะไรล่ะฮะแกนี่มันหนออีหัวหมอ ก็มาดิครับฮะ เออพวกนายปล่อยฉันไปเถอะนะฉันไม่เกี่ยวปล่อยฉันไปเถอะ น้อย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  เออ เออฉันไม่มีทางยกไอ้นี่ยังไม่ยกจิตรกรให้เด็ดขาดเลยนะ เฮ้ยกูอย่างแกเหรอ แกก็เหมือนกันนั่นแหละนะไอ้คนฉลาด เหรอแกฮะได้ได้ติดลบตลอด แหมแกนี่ฮะเก่งไม่เล่นนะแต่ปากดีทั้งเฮ้ยโอ้ย เจ็บ เออไม่มีใครช่วยฉันได้หรอ